ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่งต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา
และนี่ก็คือต้นห้อมค่ะ วัตถุดิบทางธรรมชาติที่ได้ผ่านการสร้างสรรค์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน จนทำให้กลายมาเป็นผ้าหม้อห้อมค่ะ เสื้อผ้าที่อยู่คู่กับชุมชนทุ่งเจริญมาอย่างช้านาน แต่กว่าจะได้มาเป็นผ้าหม้อห้อมนะคะ จะต้องมีวิธีการคัดเลือก และนำต้นห้อมไปผ่านกระบวนการใดบ้างนั้นนะคะ เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่งต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา
ต้นห้อมเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก ลักษณะเป็นไม้พุ่ม ลำต้นกลมและตั้งตรง สูง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ลำต้นและเหง้าเป็นรูปทรงกระบอก บริเวณข้อเป็นปล้องคล้ายขาไก่ แตกกิ่งก้านตามข้อ ลักษณะเป็นใบเดี่ยว ใบเรียว ปลายใบแหลม ขอบใบหยักฟันเลื่อยละเอียด กว้าง สองจุดห้าถึงหก เซนติเมตร ยาว ห้าถึงสิบหก เซนติเมตร ด้านบนของใบมีสีเขียวมัน ห้อมเจริญเติบโตได้ดีในป่าชื้น ใกล้แหล่งน้ำ ต้องการร่มเงาพอประมาณ ไม่ชอบแสงแดดจัด ขยายพันธุ์โดยเพาะเมล็ดหรือปักชำ โตเต็มที่ลำต้นจะมีขนาดสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ใบห้อมสามารถเก็บมาใช้ทำสีน้ำเงินได้ต่อเนื่อง เมื่อมีอายุได้สองปี โดยทั่วไปต้นห้อมจะมีอายุเฉลี่ย แปดถึงเก้า ปี
ต้นห้อมนี่จะอยู่ไอ จะขึ้นอยู่ในที่ชื้นเป็นพืชไอ้ล้มลุกนะคะ อายุก็ประมาณอยู่หกเดือนก็ใช้ได้คือ ใช้วิธีการปักชำนะคะเพาะโดยการปักชำแล้วปลูกในที่น้ำไหลผ่าน แล้วข้อสำคัญก็คือเวลาที่เราจะไปเก็บห้อมมาทำห้อมเปียกนะคะต้องเก็บก่อนแปดโมงเช้า หรือหลังสี่โมงเย็นนะคะลักษณะที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าถ้ากลางวันไปเก็บสีมันไม่ให้นะสีมัน มันจะคล้ำไปหมดมันไม่ให้สี หม้อห้อม หม้อก็อาจจะหมายถึงภาชนะชนิดหนึ่งนะคะห้อมก็หมายถึงต้นห้อมซึ่งเป็นพืชประจำถิ่นของจังหวัดแพร่ค่ะรวมกันเป็นหม้อห้อมนะคะคือเมื่อก่อนนี้หม้อห้อมนี่เขาเข้ามาดั้งเดิมเลย ในราวพศ สมัยรัชกาลที่สี่นะคะที่เข้ามาก็คือนำต้นห้อมที่เป็นพืชถิ่นท้องถิ่นนี่แหละค่ะมาเป็นสีย้อมเสร็จแล้วก็ทำในครัวเรือน ต่อมาก็พัฒนากันเป็นเอาไปขายต่างถิ่นด้วยแล้วก็มีผู้คนที่สั่งซื้อก็เลยทำ เป็นของสังเคราะห์นะคะสารสังเคราะห์ แล้วพอมาปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ได้มีสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แห่งประเทศไทยหรือย่อยว่าววนะคะได้มาทำการวิจัยว่า เราจะทำห้อมยังไงที่มันเป็นของดั้งเดิมจริงๆ ก็เลยเอาต้นห้อมมาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคือมาจากการย้อมสีธรรมชาติจากต้นห้อมนะคะ ผ้าหม้อห้อมเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดแพร่นะคะ เป็นผ้าประจำถิ่นของจังหวัด ที่จริงแล้วผ้าหม้อห้อม เป็นการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษไทยพวนของตำบลทุ่งโฮงนะคะ ที่อพยพมาจากเชียงขวางประเทศลาว เสร็จแล้วก็บรรพบุรุษก็สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ก็คือขั้นตอนแรกเลยก็คือการทำห้อมเปียกก่อน วิธีการห้อมทำห้อมเปียกก็คือนำใบห้อมนะคะ ตั้ง เอาใบห้อมทั้งก้านทั้งใบ ประมาณอยู่สิบกิโล ต่อน้ำสิบ สิบลิตรนะคะน้ำสะอาดนี่แหละค่ะเอามาแช่น้ำสะอาดเจ็ดสิบสองชั่วโมง พอมันเน่าทั้งก้านทั้งใบเราก็เอาก้านใบออก
ค่ะก็หลังจากที่ได้ทั้งต้นทั้งใบแล้วนะคะเราก็จะนำมา
แช่น้ำ
แช่น้ำ
เจ็ดสิบสองชั่วโมง
เจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือประมาณสามวัน
ค่ะ พอ สามวันค่ะ
ค่ะ
ให้มันเน่า
อืมให้มันเน่าเลยเหรอคะ
ค่ะพอมันเน่าเราก็เอาใบกับก้านทิ้ง
ค่ะ อ๋อก็จะได้เป็น
อ่า
น้ำ
แล้วก็ใช้ปูนขาวเป็นตัวประสานนะดึงสีออกมานะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช้เป็นปูนขาว
ก็ ค่ะแล้วโดยใช้วิธีการ อ่าเขาเรียกว่าซวกนะคะทางนี้อ่าโดยใช้ฉลอมนะคะ
ค่ะ
นี้
ค่ะ
อ่าโดยตีให้มันเกิดฟอง
อ๋อใช้
จนกระทั่งฟองมันยุบนะคะ
ค่ะก็คือตีไปเรื่อยๆนานไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ประมาณถ้านับครั้งก็ประมาณสี่ร้อยครั้งนะคะ
ประมาณ อืมก็ตีไปเรื่อยๆจนให้ฟองยุบ
ฟอง ค่ะฟองมันยุบคือให้สีกับเนื้อ เนื้อผสมกันค่ะ
ผสมกันกลมกลืนค่ะ
ค่ะจนกระทั่งมันก็ทิ้งตกตะกอนไว้อีกหนึ่งคืน
หลังจากนั้นค่ะ ตกตะกอนอีกหนึ่งคืนค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วเช้ามาเราก็ดินทิ้งแล้วก็ จะได้เป็นห้อมเปียกอย่างนี้นะคะ
ก็จะได้เป็นห้อมเปียกแบบนี้โอ้โหก็เรียกได้ว่า
ค่ะ เนี่ยนะคะ
ใช้กระบวนการมากมายนะคะ
เป็นห้อมเปียก ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ใช้ภูมิปัญญาเขาโดยใช้
ค่ะ
ผสมด้วย
ค่ะ
น้ำด่างน้ำด่างนี่จากขี้เถ้าที่เราหุงต้มนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็น้ำซาวข้าวน้ำปูนขาว
ค่ะ ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะน้ำมะขามเปียกอ่าก็จะมีสัดส่วนเขาอยู่ว่าจะใส่อะไรมั่งนี่ค่ะคือละลายผสมกันทั้งหมดก็เอาไปไว้ในหม้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเขาเรียกว่าหม้อห้อมหรือเรียกว่าหม้อห้อมนะคะ
เอาไว้ในหม้อ อ๋อแล้วอย่างนี้เราต้องผ่านกระบวนการอะไรอีกไหมคะหลังจากที่เราผสมต่างๆค่ะ
อ่าไม่ต้องแล้วค่ะ อ๋อนี่ก็ผสมกันทั้งหมด ก็ประมาณอยู่สองวันหรือสามวันที่มันจะเกิดเป็นห้อม
อ๋อ
ห้อมที่พร้อมย้อมเขาจะเป็นสีเหลืองอมเขียวนะคะ
ค่ะ อืม
อ่าไม่ใช่ว่าเป็นสีน้ำเงินถ้าสีน้ำเงินหมายถึงว่า ย้อมไม่ติดละสีหมดละ
อ๋อค่ะ
อ่าและทีนี้พอกรอบเป็นหม้อแล้วก็ย้อมได้ทุกวัน
ค่ะ
อ่าย้อมเช้า ย้อมเย็นนะคะแต่ที่สำคัญคือจะต้อง ใช้วิธีการโจกนะคะคือโจกคือเติมอากาศยกขึ้นและเทลง
คือยังไงคะ อ๋อให้มีอากาศเข้าไป
ให้เกิดค่ะเติมฟองอากาศ
เพื่ออะไรคะ
เช้าเย็นก็ให้มันมีสีอยู่
ให้มีฟองอากาศ อ๋อ
มันมีชีวิตนะคะ เหมือนเติมจุลินทรีย์
อืมเหมือนเรา เราต้องใส่ชีวิตให้เขาด้วย
หายใจด้วยกันค่ะ
โอ้โห นะคะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อือหือเรียกได้ว่า เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์มากๆถ้าอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ และทีนี้เวลาเราไปย้อมเราจะเห็นมหัศจรรย์มากกว่านั้น
ค่ะ ยังไงคะ
อ่าคือย้อมแล้วอ่าเอาขึ้นมามันเป็นมันไม่เป็นสีน้ำเงินนะ
ค่ะ
มันจะเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว
อ่าแต่มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเมื่อเขาโดนอากาศนะคะ
อืมมหัศจรรย์มาก
อ่าจะเริ่มเป็นสีน้ำเงินค่ะแล้วที่
ตอนแรกชุบไปเป็นสีเขียว
ค่ะ
นานๆไปจะเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะพอโดนอากาศจะเป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
อย่างนั้นเลย นะคะ ก็ตอนนี้พร้อมแล้วล่ะค่ะที่จะไปย้อมกัน
ค่ะ เราก็ไปดูว่ามหัศจรรย์จริงไหมเนาะเป็นข้อพิสูจน์ใช่ไหมคะ
นะคะ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็
นี่สีมันเป็นสีเขียวคือคือพร้อมที่จะย้อมนะคะ
อื ม
อ่าแต่อันนี้มันเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ ก็คือบ่อนั้นก็คือใช้ไม่ได้แล้ว
มัน ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
อาค่ะนี่คือ
ฟองพวกนี้
หม้อห้อมพร้อมย้อมนะคะเขาจะจะมีมีฟองอากาศให้เห็นอยู่อย่างนี้
โอเค ค่ะ อันนี้คือไม่ต้องจุดไฟไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ไม่ค่ะย้อมเย็นค่ะ
ย้อมเย็นนะคะก็สามารถย้อมได้ทันทีเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเริ่มด้วย
ย้อมเลยค่ะ
ย้อมเลยนะคะ
อ่าก็ลองดูเป็นสีเขียวจริงไหม
ค่ะ
ลองเอาดู
ตอนนี้ที่เห็นก็จะเป็น
นะ
สีเขียวแบบนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน
ค่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาผ้าขาวนะคะมาซักรวมกับสีเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เพิ่งล้างไปหยกๆเลยนะคะว่าจะสีมันจะติดหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่า
ซักซักรวมเลย
ป้าเงี่ยมบอกว่าสีมันจะไม่ตกนะคะสามารถซักรวมกับผ้าขาวได้ถ้ามาจากสีจากธรรมชาติ นี่ ยังขาวสะอาดเหมือนเดิมค่ะ โห
มันไม่ติด
ส่วนสีก็ยังติดอยู่ในนี้
ค่ะ
นะคะ ปกติ
นี่เป็นสีน้ำเงินละ
นี่อันนี้ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วค่ะเริ่มเปลี่ยนแล้ว อันนี้ก็ สามารถรับประกันได้เลยว่าสีไม่ตกแน่นอนซักกับผ้าขาวได้เลย
ใช่
ค่ะ วิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญ วิสาหกิจที่นำภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ มาสรรสร้างเป็นผลงานที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน แต่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์เอาไว้นั่นก็คือ การผลิตด้วยกระบวนการธรรมชาติทุกขั้นตอน และสัปดาห์หน้าค่ะ เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกระบวนการผลิตผ้าหม้อห้อมค่ะ คอยติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการสาระดีๆ สารคดี เรื่องเล่าชีวิต น้ำพักน้ำแรงทางช่องไทยพิลมแห่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้เป็นที่หนึ่ง ต้องไปถึงเส้นชัยที่ใจใฝ่หา หยาดเหงื่อไหลเป็นพลัง อย่าหมดหวัง อย่าท้อ อย่ามัวรอ ให้ชัยมาถึง ด้วยสองแขนสองมือ ช่วยกันฉุดดึง ต้องมาถึงเส้นชัยอีกไม่ไกล เส้นทางแสนไกล เพียงไหนไม่หวัน คงสักวันต้องไปให้ถึง ด้วยน้ำพักน้ำแรงใจสู้